นี้ nontok ยังอยู่ที่ ไอ ดี หลัก ไอ ดี ห้าบาทนะครับ วันนี้จะมาเล่น โหมดนี้เพื่อ test ทีมมืดนะครับ ทีมมืดผมจะเป็นนกวายบอสแล้วก็โซโลอาร์คนะครับ ก็ทำไว้ประมาณนี้แล้วแหละ เนี่ยนะ ประมาณนี้แล้ว ซี ดี Skill ก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ของบอสใส่แค่นี้ ว่าจะใส่ต่อ แต่ของหมด เดี๋ยวจะใส่อันนี้ด้วย นี่ อันนี้นะชำระล้าง อันนี้อันหนึ่งที่ว่าจะใส่นะ แล้วก็ต้านต่อสู้นี่อีกอันหนึ่ง แต่อันนี้ไออันนี้ผมหมด ก็เลยยังไม่ใส่ต่อ แล้วก็โซโลอาร์คผมใส่ไว้ประมาณนี้นะนะครับ ยังไม่ได้อัพอะไรต่อเยอะแยะ ใส่ไว้เท่านี้ แค่ให้มันพอยืนได้พอ แล้วเดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะครับอ้าวลืม ประดับโซโลอาร์คผมใส่เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนจะใส่เป็นเซต Thunder นี้ใส่เพิ่มเอา speed เพราะเซตเนี้ยมันมี orb ทำ speed ได้ตรงสร้อยนะ แล้วก็ตรงนี้ทำ speed ได้สาม orb ถ้าเกิดเราจะได้ speed ทั้งหมดสี่ orb เลยนะครับ ที่ใส่เซตนี้นะ เพราะมันสามารถทำ speed สี่ orb ได้ แต่อันนี้จะพลาดไปนิดนึง ก็คือ เอส พี ซี ปกติตรงเนี้ยมันสามารถทำสอง orb ได้นะ แต่ต้องใช้อันเนี้ยมาทำไอ้ที่มันเป็น เอ พี ซี เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ให้ orb สุดท้ายเป็น orb speed เห็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยให้ orb สุดท้ายเป็น orb speed orb ที่สองก็จะเป็นประมาณนี้ เอ พี ซี ก็สำหรับนกวายผมก็ยังใส่ Thunder อยู่นะครับ ส่วนบอสก็ใส่เป็นเซตหลบนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง test ดู test ในโหมดแข่งโปเกมอนนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยสำหรับโหมดนี้ ไหนล่ะ แข่งโปเกมอนอ๋อนี่ไง เหลือไว้เลยนะเนี่ย เหลือไว้อัดคลิปโดยเฉพาะเลย โอ้โห เจอเดนซี่ก่อนเลยนะ ก็ลองดูก่อนนะ ว่าจะไหวไหม <laughs> ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยฟื้นชีวิตเอา แล้วก็เบอร์รี่ แล้วก็ตัวช่วย อ่ะไปครับ ลองดูว่าจะไหวไหม แล้วทีมมืดจะแพ้ทางเดนซี่หนักๆเลยนะ จะแพ้ไอ้นี่แหละเดนซี่นี่แหละ เดียว อืมนี่เขาเอามาครบเซตเลยนะ อ้าวแต่ไป auto ที่ ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องกดมือครับเจอทีมแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ใส่ไว้ใหม่ นะ มือไวจริง แล้ววันนี้อัดคลิปตอนเกือบห้าทุ่มแล้วเนี่ย <laughs> ดึกมากช่วงนี้งานยุ่งๆครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ แล้วก็ปาเบอร์รี่ไปก่อนเลย ไม่ให้ไปเด้งเลือด นี้เราก็เด้งไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้มันติด debuff แล้วใช่ไหม เราจะมีปัญหาก็คือเดนซี่นะ นี่เห็นไหมพอเจอสองตัวนี้แล้วก็ สบายแล้ว แต่นี้เราจะมีปัญหาแค่เดนซี่เท่านั้นครับ อืมเกือบแย่ครับเกือบแย่ จัดว่าเกือบแย่ครับเจอเดนซี่เข้าไป ก็สำหรับโหมดนี้อย่างที่บอกกันบ่อยๆนะครับมันไม่ใช่พลังของจริงนะครับ ด่านมัน balance มา เพื่อให้เหมาะสมกับ ทีมที่เราเล่นนะครับ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ที่ยากสุดก็จะเป็นด่าน ห้าด่านสิบด่านสิบห้านะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะกดมือดีสุดนะครับวันนี้ นกวาย speed ผมยังไม่ถึง เจ็ดหมื่นเลยนะ <laughs> ได้ หกหมื่นหกพัน เอง แล้วปั่นให้ถึงอยู่ จากที่ทำโฮโอคราวก่อนนู้นนะนะ พลังโฮโอเด้งมาเป็นตัวแรกเลยแบบ หงุดหงิดมากเลย รู้งี้ไม่น่าทำเลย <laughs> นะครับปาเบอร์รี่เข้าไป แล้วก็กลางปีก ปั๊บ นกวายจะแรงเทิร์นที่สองนะครับ ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งติดสถานะไปก่อน สถานะอะไรก็ได้ ขอให้มันติดสถานะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆยุงไหมไม่ทันได้ดู ยุงนี่บอสแพ้หนักมากเลยนะกาเดนซี่ ถ้ากับมอนธาตุเหล็กอะบอสแค่ฆ่าไม่ตายเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถยืนได้อะ ไม่ใช่ยุง ก็วัดกันที่นับเลือดนะครับ เล่นนกวายดีอย่างครับ บัฟอมตะก็กันไม่ได้ครับ ไอ้เกมนี้ขอแค่ speed ดีครับ ได้เปรียบเยอะ ตีก่อนได้เปรียบครับ ประมาณนี้เลย ถึงด่านห้าแล้ว ด่านห้านี่เป็นเหมือนด่านบอสนะ นี่พลังเขาเท่าไหร่นะ สี่สิบกว่าล้านแล้วอ่ะ เราก็ตีไอ้นี่ก่อน อ๋อเขายังไม่ได้ ทำ master มันก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ ปังเข้าไป มันจะลดฮิตด้วย อ๋อว่าแล้วไอ้ ไอ้โม่งแดงนี่เอง ถึงว่าตีแล้วมันไม่ลด ก็ไอตัวนั้นมันจะการันตีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเลือดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ เป็นคุณสมบัติของมันอ่ะ มันจะอึดถึกมากเลยครับ ไม่มี skill ตีอะไรเข้าเลยนะเรนซี่ ต้องรอแปลงร่างช่วยแล้วครับ ตรงนี้ โชคดีมี skill พิษทอตีเข้าอยู่ <laughs> แต่บอสก็หวังพึ่ง damage ไม่ได้ครับ ได้ตัวสูงมาด้วย ก็พอผ่านด่านห้าแล้วมันก็จะเริ่มเบาลงนะครับ พลังเท่าไหร่แล้วในด่าน สามสิบหกเลยนะครับ มันเริ่มเบาลงแล้ว งั้นถ้า speed เราดีเราก็ได้เปรียบเยอะ น่าจะจบไวอยู่เนาะเพราะง่วงแล้วล่ะ <laughs> แบตผมจะหมดไปเลย จะเล่นค่อนข้างชิลครับสำหรับทีมมืด สำหรับโหมดนี้นะ เพราะได้ทั้งพิษได้ทั้งห้ามเด็กเลือดด้วย มี ห้ามตีเบิ้ลด้วยมีเทโลอาร์คช่วย ก็ที่ผมเลือกปั้นทีมมืดนะมันครบเครื่องนะครับ แปลงร่างเลยสิ สกิลดิน อ่า <coughs> อันนี้คนส่วนใหญ่เขาเล่น ไอทีมแฟรี่กันเยอะเนาะ ทีมมืดผมก็เลยจะอยู่ยากนิดนึง <laughs> ก็เลยต้องปั้นวานมาช่วย ไม่งั้นเสร็จเดียนซี่หมดแน่ๆปั้นวานกับมิวเกาะมาช่วย เพราะมันตีข้ามป้องกันไง เราใส่สถานะไปก่อน แล้วเราจะได้เปรียบ ติดอมตะไหม นึกว่าจะติดอมตะ คนเล่นเดนซี่เยอะจริงๆนะ เจอบ่อยมากเลยเดนซี่ เราใส่ดีบัฟไปก่อน โอ้ยเกือบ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  ให้ตายไปสองตัวก่อนนะ หมื่นเองครับ บัฟก่อน ใส่เกาะใส่เกาะ ให้ตัวนี้ตายไปก่อน นี่แหละ โชคดีได้ ติชิ จะเห็นว่าเดนซี่เขาใส่เมื่อกี้เขาใส่เซตโฮโอมานะ แต่ของเรามันล้างอมตะได้ไงล้างเซตโฮโอได้ด้วยนะ ไม่เฉพาะล้างแต่บัฟโฮโอนะ ไอ้บัฟอมตะโฮโอเซตโฮโอมันก็ล้างได้นะ ห้าสิบสามล้านแล้วแม่เจ้า ไปไวมาก เนี่ยดูที่เล็กนะครับ มีโฮโออยู่นะ buff ข้างล่าง เห็นนะที่เป็นรูป buff โฮโอเนี่ย เราจะล้าง buff มันนะ เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ นะฮะ มีไอ้นี่ หาง่ายๆจังเนาะ เซโทโอนี่ ไม่เป็นเมื่อก่อนที่ผสมอย่างเดียวเลยนะ กว่าจะได้เซตโฮโอสักเซต ผมเคยผสมนานสุดก็ครึ่งวันกว่าครับ ตั้งแต่เช้าจนบ่ายสามเนี่ย เผื่อได้เซตโฮโอมาสักเซตหนึ่ง กล่องนี่หมดไปสี่พันกว่ากล่องมั้ง นั่งรวมอย่างเดียวเลยอะ อ่ามีโฮโอสองเซตนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ตัวนี้ก่อน เห็นไหม เขาใส่เซตโฮโอเหมือนกัน เลือดเต็มๆนี่นะ เห็นไหมครับ มาล้างโฮโอได้ นกวายก็เลยได้เปรียบตรงนี้ครับ จะถามว่านกวาย damage ดีไหม ผมว่ามันเป็นม่อนสายควบคุมซะมากกว่านะ มันไม่ใช่สาย damage แต่ถามว่าทำ damage ได้ไหมก็ทำได้อยู่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างจะเปลืองของนิดนึง การทำ damage แต่หลักๆเลยคือต้องทำให้มันยืนได้ก่อนครับ skill ตัดเลือด ยิ่งยืนนานๆก็ยิ่งได้เปรียบครับ ตัวนี้มันมี โอโอ อ่ะยังไม่ตายอีก สี่สิบแปดล้านนะครับนี่ ของผมสี่สิบเอ็ด อ่าฮ่าฮ่า เจอมหาเทพแล้วแล้วครับ อย่างที่ย้ำบ่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่พลังจริงๆของเขานะ ในด่านมันเอาตัวเขามาเล่นเฉยๆแค่นั้นครับ ของจริงเขาน่าจะโหดกว่านี้แหละ นี้เรามาดู นี่คอนมาก่อนเลยนะ นี่นะ จะตายให้เราไหม skill Z เลย ไม่ตายครับ เด้ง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  เราเนี่ยจะตายไหม โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เอาไปก่อนหนึ่งชีวิต เอายังไม่ตาย เราตายเองครับ เอาใหม่ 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 คืนชีวิตก่อน เราต้องเปลี่ยนตัวตีครับ เราต้องไปตีโฮโอก่อน แล้วค่อยมาเก็บทางนี้ทีหลัง ห้าสิบสามล้านนะครับเนี่ย โหดจัดเลย ล้างอมตะมันออกก่อนดีกว่าเนาะ นี่ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย ยังไม่ตายครับ ยังรอดอยู่ครับ อ้าว ตายเลยครับ <laughs> มันจะครบสามแล้วนะ กลัวติดมึนยัง อมตะ ป้าติโถ เรียบร้อยครับ เจอเนก้า งั้น ยังไม่ไหวกับเมกาเลยนะ เมื่อกี้ถ้าไม่ติดอมตะโฮโอก็คงจะ เก็บฮูป้าได้ไปแล้วแหละ แล้วก็เปลี่ยนทรง นี่ดีกว่า ลองแบบนี้ดีกว่า เปลี่ยนตัวนี้ skill ธาตุน้ำ ว่าแต่เราจะยืนรับฮูป้าไหวหรือเปล่านี่สิ ฮูป้าตัวโตด้วย นั่นไงว่าแล้วจะรับฮูป้าไม่ไหว ยังไงเราก็ต้องติดบอสไปก่อนนะเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ เรายังไม่ยอมครับ อ้าวกดผิด เรายังไม่ยอมนะครับ ใส่นี่ดีกว่า อ่ะใส่บอสนี่แหละดีแล้ว ต้องไม่ให้เขาตีเบิ้ล อ่ะนี่แหละ งั้นเดินหูป้าทองเขาเป่าตาย <laughs> แค่เซตนี้มีครบแล้วเนาะ มีตัวบัฟ บัฟสองตัว เมกาเนตัวหนึ่งแล้วก็โฮโอตัวหนึ่งเป็นตัวบัฟ เราเล่นโฮโอกันดีกว่า โฮโอมีอมตะไหม อ่าให้โฮโอไปตัวหนึ่งก่อนแล้ว นี่ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง ชิเด๋ เกือบตายเกือบตาย อย่าเพิ่งตายสิ อย่าเพิ่งตายสิ ให้เราเป่าก่อนสิ อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะ ใจเย็นๆนะ อ่าเหลือตัวตัวกับเมกาเนแล้ว มันไม่ติดพิษบอสนะครับเนี่ย เนี่ยมันไม่ติดพิษบอสนะ เอาไม่ลงเลยนะ นะครับมันไม่ติดพิษบอสเห็นไหม ก็คงยังหมดเวลาครับแบบนี้ ก็ดีให้เขาตายไปก่อนตวง เอ้ยเขาตายไปสองตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวเราให้มันลุมอีกทีเนาะ ไม่ไหวเจอตัว damage สองตัว ตัวว่าสองตัวงี้อันตรายจริง อย่าตายนะอย่าตายนะ อันนี้เป็นคุณสมบัติของเมกาเนนะ ไม่ติดสถานะไม่ติดพิษ ไม่ติดควบคุม ไม่ติดอะไรเลย ผมดูว่าเหมือนมันจะติดลด speed อยู่นะ เอาจนหมดเวลาเนาะ <laughs> เราก็ตีเขาไม่เข้าเหมือนกัน นี่ครับ เหมือนเขาจะโดนลด speed ใช่ป่ะ หนึ่งสาม เนี่ยเหมือนเขาจะโดนลด speed นะ เออโดนลด speed จริงด้วย เอาหมดเวลาสักทีสิครับ ผมรอให้หมดเวลาอยู่ครับ แล้วค่อยมาลุมครับ อันนี้คือเล่นให้หมดเวลาอย่างเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาลุมอีกที ไม่งั้นไม่ไหวครับ ห่างเกิน ครบห้านาทียัง อือหือ ยัง ยังไม่ครบ ยังไม่ครบห้านาที ทำไมมันไม่ขึ้นหลบหลีกเนาะ ปกติเซตหลบมันต้องทำงานแล้วนะ หรือเป็นคุณสมบัติของเมกาเน ประมาณว่าตีโดนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย นี่โดนทุกดอกเลยนะเนี่ย <coughs> ปกติคุณสมบัติเซตหลบมันต้องขึ้นเป็นหลบหลีกนะครับ บวกหลบหลีกตั้ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด โดนในนี้ทุกดอกเลย อือหือ อย่าเพิ่งตายสิ หมดเวลาสิครับ รอให้หมดเวลาอยู่ครับ อ่าลืมออกเกาะเลย อืม ลบเกาะจ้อย <coughs> มีเกาะอะไรเท่านั้นนะครับ รู้สึกจะเมื่อยนิ้วนะ มีเกาะว่าทางจริงครับ เนี่ย ลบโล่ ลบเกาะหายจ้อย อือหือ โล่เกาะไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆครับ เอาหมดเวลาสักทีสิครับ ที่ผมต้องเพิ่ม damage ให้บอสดีเนาะ <laughs> เกาะไม่ช่วยอะไรก็ไม่ต้องออกกันแล้วเลยจี หมดเวลาให้ผมได้ยังอะ ยังไม่หมดเวลาอีก เฮ้ยหรือมันไม่ตัดหมดเวลาให้เนี่ย <laughs> อ่า ต้องให้บ่น ต้องให้บ่น แล้วเราก็เข้าไปตีใหม่ครับ แล้วเขาก็จะเหลือตัวเดียวครับ ตามสเต็ปครับ เราต้องโกงนะครับ ไม่งั้นเราไม่ชนะครับ อ่า ตามสเต็ปเลย skill Z ก่อนเลยครับ <laughs> ตามสเต็ปครับ กว่าจะผ่านได้เอาเรื่องเลยนะเมื่อกี้ อ่า เจอป้าอีกแล้ว เจอกันบ่อยจัง ก็คงเล่นแค่รอบเดียวนะครับ จะครึ่งชั่วโมงแล้ว ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว เจอขาโหดอีกแล้ว โอ้ย เกือบตาย ตัดเลือดไปก่อนเลย อันตราย ต่อยพิษเข้าไป ตายไหมสองตัว แต่ที่ไม่ตาย เราตายเอง <laughs> ต้องเป่าหูป้าก่อนนะ ขออีกทีสามสอง อ่า เราโกงครับ <laughs> เราโกงครับ อ่า อันสุดท้ายนะครับ ผมเล่นแค่อันนี้นะครับ บี ดี บิว เนี่ยไม่แน่ใจผมจะรับไหวหรือเปล่านะ เพราะพลังเขามโหฬารมากเลย เจ็ดสิบล้านนะครับ ตัดเลือดก่อนไม่ให้เด้งเลือด เราถึงจะได้เปรียบ ลด speed เข้าไป ดีนะ speed เรานำเนี่ย ตัดไปไม่ให้เด้งเลือด เปิด warp ก่อน เรากลัวตาย ขออีกทีนึง อ่า รอดแล้วครับ รอดแล้วครับ <laughs> นะครับ ก็คง ขอจบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม